เมื่อการทำการตลาดในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย Data จึงเป็นเหมือนหัวใจสำคัญที่ช่วยทำให้ธุรกิจร้านอาหารคุณโลดแล่นโดดเด่นเหนือคู่แข่ง เพราะวันนี้นอกจากจะมีอาหารอร่อยอย่างเดียวอาจจะไม่พอ คุณต้องรู้ด้วยว่านอกจากความอร่อยแล้ว ลูกค้าของคุณชอบอะไร จึงจะมัดใจลูกค้าให้อยู่หมัด เราจะมาเรียนรู้การทำงานกับ Data เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดอย่างลึกซึ้งแต่ไม่ซับซ้อน กับผมครูหนุ่ยณัฐพลม่วงธรรมเจ้าของเพจการตลาดวันละตอน เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำงานกับ Data ที่จะทำให้การใช้ Data สำหรับร้านอาหารเป็นเรื่องง่าย เหมือนกับการทำอาหารหนึ่งจานให้อร่อย เริ่มต้นทำความเข้าใจตั้งแต่การทำงานกับ Data เหมือนกับการทำอาหารอย่างไร ร้านอาหารจะจะเก็บ Data ให้ดีได้อย่างไร รู้ว่าต้องใช้ Data อะไรบ้าง การเก็บ Data มีหลายวิธี ทำอย่างไรได้บ้าง เก็บ Data ที่มีอย่างไรให้ได้มากที่สุด เก็บแล้วต้องทำให้พร้อมใช้ ถ้าข้อมูลยังไม่พอต้องหาเพิ่มจากไหน เปลี่ยน Data จากตัวเลขให้เป็นภาพ นำไปวิเคราะห์ต่อให้ตรงจุดแล้วนำไปใช้ทำการตลาด ส่งท้ายด้วยข้อควรระวังและสิ่งที่ต้องรู้ในการทำงานกับ Data เรียนเรื่องซับซ้อนอย่าง Data แบบเข้าใจง่ายๆ แล้วนำไปใช้ทำการตลาดได้จริงกับผมที่นี่ makro โฮเรกา Academy คู่คิดธุรกิจอาหาร